สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะฤดูฝนแบบนี้ใครยังไม่มีรถเก๋งไว้ใช้งานนะฮะวันนี้เรามีรถเก๋งขนาดเล็กน่ารักน่ารักมาแนะนำนะฮะราคาวันนี้ย่อมเยาเหมาะสำหรับคนรายได้น้อยนะฮะผ่อนเบาๆสบายๆด้วยนะฮะแนะนำคันนี้เลย 2012 Honda City 1.5S ออโต้ใหม่ 100,000 กิโลเมตร Honda City นะฮะวันนี้เอามาให้ดูเป็นปี 2012 นะครับเป็นตัว Minor Change นะฮะเป็นตัวเริ่มต้น 1.5S ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวครับอ่ะเรามาดูกันเลยนะฮะก็แน่นอนว่าตามอายุนะ 11 ปีเข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นก็เรื่องการเก็บสีจากเจ้าของเดิมมีแน่นอนนะฮะตอนเข้ามาต้องบอกว่าริ้วรอยกระจัดกระจายหลายจุดรอบคันนะเพราะฉะนั้นคันนี้เก็บสีให้ทีเดียวเลยรอบคันเรียบร้อยมาดูพร้อมกันเลยนะครับตัว Minor Change นะฮะจะเป็นโครเมียม 3 ชั้น แบบนี้ โลโก้ก็ยังสวยดูดีนะครับโคมไฟหน้าต้องบอกว่ามีหมองๆบ้างนะครับตอนเข้ามาเพราะว่า 11 ปีนะอันนี้ล้างขัดให้แล้ว นะขัดขึ้นมาแล้วก็ใช้ได้นะพอใช้ได้ <laughs> ตามกาลเวลาก็ ยังดูดียังใสใช้ได้นะด้านล่างก็จะเรียบๆนะไม่มีไฟตัดหมอกอะไรให้สำหรับตัว S นะครับไฟหน้าสองฝั่งล้างขัดขึ้นมาให้แล้วก็สวยดูดีใช้ได้นะครับด้านล่างเป็นฝาพลาสติกเรียบๆไป สีสันอย่างที่เรียนว่าเราเก็บให้รอบคันเลยเพราะตอนเข้ามานี่รอยขนแมวเต็มทั้งคันนะฮะวันนี้สีค่อนข้างโอเคแล้วนะฮะสาดมันทีเดียวทั้งคันเลยจะได้สวยใสเป็นเนื้อเดียวกันเคาะไปยังบางใช้ได้ นะกันชนอะไรเก็บให้เรียบร้อย อ่ะท่อนหัวผ่านไปแถบขวาฮะสีเรียบร้อยเป็นเนื้อเดียวกันแน่นอนเพราะเราเก็บสีให้รอบคันพร้อมกันเลยนะเคาะไปก็ยังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะ11 ปีก็อาจจะไม่ ได้บางขนาดนั้นหรอก เพราะ11 ปีเขาก็คงมีทำสีมาบ้างก่อนหน้าเราอะนะแต่ว่าโดยรวมถือว่าใช้ได้นะมือจับ สีเดียวกับตัวรถไม่มีปุ่มอะไรให้นะครับมีกันขโมยให้มีฟิล์มให้จากเจ้าของเดิมขอบคุณมากนะครับ หลังคาก็รู้สึกว่าผมทำเหมือนกันนะเพราะว่าขี้นกเยอะตอนเข้ามานะเพราะฉะนั้นก็เก็บให้เรียบเดี๋ยวหลังคานึกก่อน หลังคาเก็บให้ด้วยหรือเปล่าใช่หลังคาก็มีเก็บให้นะเคาะไปก็ยังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้กระจกข้างก็เก็บให้นะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถส่วนไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้ไป นะครับ ล้อต่อนะครับตามสเปคจริงๆมันจะเป็นล้อกระทะนะครับจากโรงงานจะไม่มีแม็กนะครับรุ่นนี้แม็กที่เห็นนี่คือเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้เราเป็นแม็กของโมดูโล เนื้อแม็กสวยดีขอบคุณมากนะฮะเป็นแม็กสีเงินเงินหน่อยก็เท่ดีส่วนยางไม่ต้องพูดถึงนะฮะค่อนข้างจะโล้นแล้ว เบอร์ 17565 R15 ปี 2016 โอ้โหไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจบคลิปนี้เปลี่ยนของ Maxxis ให้นะล้อหลังอย่างที่เรียนเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาจากล้อกระทะเป็นแม็กโมดูโลมาให้เราโดยรวมใช้ได้นะครับมีถลอกเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดไปตามนี้ได้เลย ส่วนยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะฮะ หลายปีแล้วไม่ไหวเดี๋ยวเปลี่ยนของ Maxxis ให้อย่าลืมทวงนะดูโครงสร้างกันต่อเลยนะฮะประตูหลังขวากันก่อนเปิดมาแล้วแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ดีนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ดีไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรเม็ดอาร์คด้านหลังขวาโอ้โหลูกยางยังเหนียวมากนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ซอกในประตูครับสวยๆเดิมๆนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไร เสากลางขวาครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกด้านในก็เดิมๆหัวน็อตด้านในแห้งๆเดิมๆนะฮะสติกเกอร์เนียนๆทุกแผ่นเลยไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่น เสาหน้าขวาฮะเม็ดอาร์ค สวยงามตลอดทั้งแนวนะครับ ซอกด้านในก็แห้งๆเดิมๆนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไร ด้านหลังก็จะมีไฟท้ายเป็น minor change ก็จะเป็นเอกลักษณ์คือ2ขีดแบบนี้ ขวาใช้ได้นะฮะมีถลอกเบาๆนิดเดียวนะไม่เป็นไรไม่น่าเกลียดนะยังใช้งานได้ตามปกติ ฝั่งซ้ายโอเคใช้ได้นะฮะ ยังดูดีฝาท้ายอย่างที่เรียนเก็บให้รอบคันนะทั้งกันชนฝาท้ายอะไรเก็บให้หมดเลยนะครับสีตอนนี้โอเคเรียบร้อยเนียนเป็นเนื้อเดียวกันใช้ได้นะครับ โครงสร้างหลักครับเปิดมาแล้วด้านหลังก็แห้งๆนะฮะสติกเกอร์ก็ยังอยู่ดีเม็ดอาร์คสวยงาม แต่ฝาท้ายมีถอดเก็บสีนะครับน็อตมีรอยถอดมาพ่น ด้านหลังนี่อาจจะมีร่องรอยของการพ่นทำสีมานะครับก็11 ปีมีกันบ้างนะน็อตมีถอดมาเก็บสีแต่ตะเข็บด้านหลังซ้ายขวาพวกนี้เดิมหมดนะฮะสติกเกอร์อะไรยังอยู่ดีพวกนี้แห้งๆด้านล่างมุดกันไป ด้านในเดิมหมดนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบพรมพื้นยังสวยดี นะเปิดมาแล้วมีล้ออะไหล่ให้ด้วยเป็นล้อกระทะนะฮะแม่แรงมีให้นะครับ ด้านล่างยังเดิมนะครับจัดว่าเดิมมากเลยแนวซิลิโคนของเดิมโรงงานแห้งๆ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมนะฮะด้านหลังนี่ด้านล่างนี่ยังเดิมมากๆเลยแถบซ้ายอย่างที่เรียนสีสันเคาะไปยังใช้ได้นะแต่ว่าไม่ได้บางเหมือนรถ 4-5 ปีนะเพราะว่า11 ปีแล้วการเก็บสีเนี่ยมากกว่า1รอบแน่นอนนะครับมือจับสีเดียวกับตัวรถมีกันขโมยมีฟิล์มให้รอบคันกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับล้อเดิมเป็นล้อกระทะเจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็นแม็กมาให้เราลายโมดูโลเท่มากๆและยังดูดียางปี 16 เดี๋ยวเปลี่ยนให้ของ Maxxis ไม่ต้องห่วงล้อหลังนะครับแม็กใช้ได้เรียกว่า4ล้อสภาพแม็กก็สวยหมดทั้ง4วงนะครับยางเดี๋ยวเปลี่ยนของ Maxxis ให้ทั้ง4เส้นนะฮะโครงสร้างด้านหลังซ้ายกันต่อนะสติกเกอร์ยังอยู่ดีไม่มีงัดแงะแกะเกานะครับ อ่ะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ซอกในประตูนะก็สวยๆเดิมๆนะฮะ เสากลางซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในประตูนะ น็อตด้านในเดิมๆหมดนะฮะสติกเกอร์ยังอยู่ครบทุกแผ่นเลย แผ่นเพจเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะอะไรผลิตประกอบประเทศไทยเครื่องยนต์ L15A7672559 0 ตัวถัง MRHGM ลงท้ายด้วย P 307994 นะครับ เสาหน้าซ้ายฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบและเหนียวมากนะครับเม็ดอาร์คสวยงามซอกในเดิมๆแห้งๆตัวอักษรอยู่ครบเลย ภาษีต่อแล้วด้วย หมดอีกทีสิงหาปีหน้าใช้กันยาวๆกระจกเดิมของ Honda เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันพามาดูสเปคเครื่องกันเลยนะฮะตัวนี้ก็เป็นเครื่องบล็อกยอดนิยมเลยนั่นก็คือเครื่อง 1.5 ลิตร iVTEC 120 แรงม้านะฮะ ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบดั้งเดิม 5 สปีดนะฮะเติมได้ถึง E20 เช่นกันอัตราสิ้นเปลืองประมาณ 15 โลลิตรนะครับคันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวใหม่แท้ๆ 100,000 กิโลเมตรนะครับโครงสร้างกันเลย เริ่มกันจากซอกในน็อตเดิมหมดนะฮะไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะ แก้มขวาก็เดิมนะฮะน็อตไม่เคยถอดโอ้สุดยอด 11 ปีแล้วดูแลรถดีมากเบ้าโช้คเดิมหมด แห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามมีเบรก ABS ให้ด้วยซับในก็เดิมหมดนะฮะโอ้ดูเนียนตามากรูกลมคมกริบแชสซีเดิมๆแต้มสีจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับสวยมากส่วนคานรุ่นนี้ยังมีพลาสติกบังนะฮะให้ดูข้างๆเอา ก็ดำแห้งๆโรงงานนะฮะคานตรงนี้พอเห็นนิดนึงก็แห้งๆนะครับ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรนะครับคานซ้ายก็แห้งๆนะครับ แก้มก็น็อตเดิมหมดเลยนะฮะโอ้สุดยอดเลยนะฮะซับด้านในเดิมหมดน็อตเดิมหมดทุกตัวเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงาม แม้แต่ฝากระโปรงก็น็อตเดิมสุดยอดไหมล่ะ 11 ปีแล้วน็อตยังเดิมอยู่เลย สติกเกอร์เนียนๆทุกแผ่น นะครับแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ สติกเกอร์ครบทุกแผ่นเลยนะครับ รูกลมรูคมแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะกันร้อนพอได้นะครับตามอายุสติกเกอร์ยังเนียนอยู่ทุกแผ่นเลยแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตฝาโปรงเดิมทุกตัวฮะไม่เคยถอดไม่เคยขยับแถมเลขเครื่องให้หน่อย L15A7 ลงท้ายด้วย 725590 นะครับ แบตเตอรี่ถ้าเกิน 6 เดือนเกินแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับห้องเครื่อง 11 ปีดูแลได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดนะฮะยังใสมากๆเลยไมล์แสนเดียวเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกันไปมาดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับตัวนี้มันเป็นตัว S หรือตัวเริ่มต้นนะฮะเพราะฉะนั้นสเปคดั้งเดิมจริงๆจะเป็นเบาะผ้าอยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็ 11 ปีผมก็เปลี่ยนเลย นะจัดการเปลี่ยนมาให้เป็นเบาะหนังเทียมสีครีมเพราะว่าของเดิมเบาะผ้าจะเป็นสีครีมนะทำออกมาก็สวยเรียบร้อย แผง ก็มีบางส่วนที่เป็นผ้าก็เปลี่ยนเป็นหนังสีครีมให้นะฮะส่วนที่เหลือเป็นของเดิมโรงงานก็ปล่อยไปตามธรรมชาติได้ฟอกขึ้นมาก็จัดว่ายังดูดีฟิล์มอะไรไม่รู้แต่ก็ยังพอใช้ได้นะฮะก็ยังดูดี ด้านหลังฟิล์มก็ใช้ได้นะฮะยังดูดีไปตามนี้เลยแผงหลังก็พลาสติกนี่ของเดิมโรงงานมีเปลี่ยนเฉพาะที่เท้าแขนเป็นหนังให้เบาะชุดนี้หุ้มให้ใหม่เลยนะครับเป็นสีครีม ใหม่สวยสะอาดเนียนตาแน่นอนนะครับ แผงประตูหลังซ้ายก็สวยใช้ได้นะครับเปลี่ยนจากผ้าเป็นหนังสีครีมฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาอะไรไม่ทราบแต่สวยดูดีเบาะด้านหลังใหม่กริบๆอยู่ละเพราะว่าเราหุ้มให้ใหม่เลยนะครับ ประตูหน้าซ้ายเปิดมาแล้วก็ใช้ได้พลาสติกของเดิมโรงงานเปลี่ยนเฉพาะที่เท้าแขนเป็นหนังให้ ฟิล์มอะไรไม่รู้แต่ยังสวยเบาะหุ้มให้ใหม่นะครับสะอาดสะอ้านสวยแน่นอนไปลองขับกันตัวนี้เป็น 1.5S นะฮะตัวเริ่มต้นนะตามสเปคเดิมจริงๆจะไม่ได้มีอะไรให้นะแต่เจ้าของเดิมก็ทำรีโมทแถมมาให้เราด้วยขอบคุณมากกุญแจสำรองมีให้นะครับ สตาร์ทมาแล้วไมล์แสนโลพอดีเลยนะครับมือแรกมือเดียวด้วยนะครับ เปิดแอร์ก่อนนะครับรุ่นนี้จะไม่มีแอร์ดิจิตอลนะครับท็อปแค่ไหนได้แค่นี้ก็คือเป็นแอร์ manual ทั้งหมดปรับความแรงได้4ระดับปรับอุณหภูมิแบบ manual นะปรับทิศทางได้ประมาณ3ทิศทางนะครับแอร์ออโต้ไม่มีแต่เย็นเหมือนกันคอนโซลด้านหน้าครับรุ่นนี้จะเป็นงานพลาสติกดำแข็งๆโดยรวมเนียนกริบฮะ รถมือเดียวฮะโอ้โหสวยมากเนียนเป๊ะมากแอร์แบ็กคู่พร้อมเบรก ABS นะฮะ ส่วนหน้าจอรุ่นนี้จะมาแบบคลาสสิกนะฮะ ไม่ได้มีจอสัมผัสอะไรเพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นก็จะให้มาเป็นMP3 FM AM แล้วก็ USB ให้มา สเปคในยุคนั้นก็จะเริ่มไม่มี CD แล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ อันนี้ก็ขายกันแบบเดิมๆเลยนะครับ คอนโซลกลางก็โดยรวมใช้ได้นะครับ 11 ปีดูแลได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมาก ตรงกลางเป็นร่องวางแก้วน้ำให้ 2 ร่องนะครับ นะวัสดุต่างๆอาจจะมีถลอกบ้างตามอายุ 11 ปีมีกันบ้างนะครับ แต่โดยรวมถือว่ายังดูดีมากนะครับ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ดั้งเดิมนะฮะยังไม่ใช่ CVT นะครับ เป็นออโต้ปกติ 5 สปีด เบรกมือแบบมาตรฐานทั่วไปนะครับ ตรงกลางร่องวางแก้วน้ำ3นะครับ มีริ้วมีรอยมีถลอกบ้างตามกาลเวลา พวงมาลัยนะครับ รุ่นนี้จะมีแอร์แบ็กให้แต่ไม่มีปุ่มอะไรให้ เพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ โลโก้เริ่มลอกๆแล้ว 11 ปีก็เป็นเกือบทุกคันนะครับ วัสดุที่เหลือก็หมองๆบ้างตามกาลเวลา เนื้อพวงมาลัยยังใช้ได้นะ ยังสวยดูดี มีถลอกบ้างเบาๆ เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ปรับได้2นะถ้าจำไม่ผิดขึ้นลงแค่นั้นขึ้นกับลงจบ กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับ ที่คนขับได้ออโต้ 1 บาน เซ็นทรัลล็อกจริงๆมีนะ แต่ว่าไม่ได้มีปุ่มแยกนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นก็ใช้ กดตรงนี้เลย เนี่ยจะเป็น central lock เหมือนกันนะ กระจกข้างปรับไฟฟ้า ได้แต่ต้องพับด้วยมือนะครับสำหรับตัว S หรือตัวเริ่มต้นนะครับ ออปชันอื่นๆไม่มีแล้ว หมด กระจกมองหลังก็ทำอะไรไม่ได้โยกได้อย่างเดียว นะฮะก็เรียบๆเพดาน มีไฟหนึ่งดวงคือตรงกลาง นะซึ่งสวิตช์ก็ไม่ค่อยแน่นหรอกรุ่นนี้ก็เป็นเกือบทุกคันนะฮะ ต้องขยับนิดนึง นะอันนี้ขายตามสภาพใครเล่น Honda City จะรู้ดีว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ หาที่บังแดดนะฮะเป็นสีครีมมีกระจกให้ ไหม มีข้างเดียวคือคนขับ เพดานยังสวยดีใช้ได้เนียนกริบแม้ว่าจะ 11 ปีแล้วยังสวยมาก เจ้าของเดิมทำอะไรไปเชลเฮลิก นะครับ ตอนไม่101,000โลเหรออ๋อไม่ใช่นี่ครั้งต่อไปแสดงว่าเปลี่ยนมาอ๋อตอน 95,000นะครับ เปลี่ยนมาตอน 95,000 ตอนนี้แสนโลแล้วก็ เกินระยะเดี๋ยวไม่เป็นไร เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองอากาศโอเค เดี๋ยวก่อนออกรถผมเข้า Honda กระพึกให้ละกัน เกะซ้ายฝั่งนี้มีรอยเบาๆนะครับ นิดหน่อยนิดหน่อย ด้านล่างอ้าวโล่งไม่มีอะไร คู่มือไม่มีให้นะ ทวงแล้วก็บอกหาไม่เจอ แต่อย่างน้อยฮะอย่างน้อยก็มีอันนี้ให้ตัวอย่างดีสมุดเช็คระยะให้อ่ะก็ยังดี คันนี้ออกรถกรกฎาคมนะฮะปี 2555 หรือปี 2012 นั่นแหละ V Group Honda เป็นตัวเริ่มต้นครับ ตัว S Auto สีดำมุก Crystal Black Pearl เครื่องยนต์ L15A7 6725590 นะครับ ตัวถัง MRHGM ลงท้ายด้วย P307994 นะครับ ไม่แสนโลพอดีเลยนะในบุ๊กนี่อาจจะลงบ้างไม่ลงบ้างอย่าไปสนใจเดี๋ยวนี้ออนไลน์เข้าคอมหมดแล้วสำเนารถกันหน่อย โมเดลปี 12 นะ ผู้ชายขับมือเดียวนี่ป้ายกรุงเทพตรงหมวดเลยนะคอละคังคือปี 12 แน่นอนนะครับสีดำแท้ๆเลยเลขตัวถัง MRHGM ลงท้ายด้วย 307994 เลขเครื่อง L15A76725590 เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร 120 แรงม้า ลองขับกันดีกว่าไปเลยไปฝนลงมาดีเลยพี่น้อง <laughs> ตัวนี้เป็นเบาะทั่วไปนะเบาะธรรมดานะ อ่ะ 1.5S Auto นะครับสเปคยอดนิยมใช้งานง่ายกลไกง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนไม่ต้องศึกษาอะไรกันมากมาย เครื่อง 1,500 ออกตัวไปพุ่งใช้ได้นะครับออกตัวไปพุ่งดี โอ้โหช่วงล่างยังแน่นใช้ได้เบรกก็ยังดีนะใช้ได้ใช้ได้เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบาย ห้องโดยสารถือว่ากว้างเลยนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นเก๋งขนาดเล็กที่ห้องโดยสารค่อนข้างเป็นจุดขายมากๆเลยคือกว้างนั่งสบายพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างมากนะครับพวงมาลัยจัดว่าเบาขับง่ายเลยนะครับ นะขับง่าย เดี๋ยวมาดูความคล่องตัวของเขากันดีกว่านะฮะกับการกลับรถในพื้นที่แคบๆดูว่าจะรอดไหมเนี่ย <laughs> มีรถขวางเยอะแยะมากมายก่ายกอง นะฮะ เป็นการทดสอบแล้วกันนะพื้นที่อาจจะไม่ค่อยอำนวยเดี๋ยวมาดูกันว่ากลับรถในพื้นที่แคบๆต้องโยกกันหรือเปล่า ไปแล้ว ไปแล้วนะฮะโอ้โห มีรถขวางเพียบเลยรอดไหมเนี่ย นะ ด้วยความเป็นเก๋งเล็กฮะรอดครับนี่เหลือๆฮะ ถ้าไม่มีโมบิลิโอพ้นแน่ๆ นะเอาโยกกันหน่อย <laughs> มีรถขวางเบาๆเล็กๆน้อยๆอ่ะแต่โดยมาตรฐานถือว่าวงเลี้ยวแคบมากนะครับ คล่องตัวประหยัดนะฮะที่สำคัญราคาเบาๆเดี๋ยวไปฟังราคากันไป 11 ปีเข้าไปแล้วก็จริงนะฮะแต่ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะได้ไมล์แท้ๆ100,000 โลเท่านั้นเองถ้าเทียบกับอายุรถ11 ปีนี่โอ้โหน้อยมากนะตกปีหนึ่งนี่ไม่ถึงหมื่นโลเลยนะฮะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ100,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับเป็นตัวเริ่มต้นก็จริงแต่ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวฮะวันนี้ราคาน่ารักมากเลยนะสำหรับใครงบน้อยๆน่าสนใจนะปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย 279,000 บาทพิเศษกันไปเลยฮะสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง 259,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนะฮะ ผ่อนเริ่มต้นเบาๆ สบายๆ 72 งวดตกเพียงงวดละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง หรือวันละ 190 บาท โอ้โห สวยคุ้มค่าน่าใช้จริงๆนะฮะ แต่อย่างที่เรียนฮะอายุรถเกิน 10 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นคันนี้ไม่ได้มีwarranty ของบริษัทตัวแทนรับนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยว 19 ศรีปกรณ์เรารับประกันให้ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ เรารับประกันเครื่องยนต์ เกียร์และกล่อง ECU ให้นานสูงสุด 6 เดือนหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะฮะ และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ เช่นเดิม เดี๋ยวเอารถเข้าศูนย์ Honda ให้นะฮะ เช็คระยะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยนะฮะ City 2012 Minor Change นะฮะ รถบ้านมือแรกมือเดียวใหม่แท้ๆ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ไม่อยากให้พลาดเลยนะฮะ ใครที่งบน้อยๆ รีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่าย ๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.